นี่คือต้นแอปเปิลที่เพาะขึ้นมาเอง เวลาเราซื้อมากินแล้วก็ ส่วนมากจะทิ้ง เม็ดของเขาไป ลองเอามาเพาะดูก็ขึ้นนะ ขึ้นมาสี่ห้าต้นแต่หนูมัน รบกวน ก็ยังว่าอยู่เนี่ยรกอย่างเงี้ย เนี่ย อยู่ใต้ร่มเตยลายใหญ่ เนี่ยดูรากเขาเลยอยู่ใกล้ๆเอามาทำร้าน แล้วก็เพาะชำทุกอย่าง เนี่ยขึ้นมาได้โอ้ไม่เกือบสองเดือนเลย ตั้งแต่ ปลูกบอนต้นแรกเลยลองเพาะดู ประมาณวันที่ สามที่สี่ธันวามันก็มีต้นให้ดู ทีแรกมีสี่ห้าต้นแต่เหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ย นี่ก็ คือรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นใหม่ เนี่ยรุ่นใหม่ รุ่นใหม่มีอยู่ห้าต้น เมื่อคืนนี้ หนูกัด เนี่ยหนูกัดเหลือแต่ตอ จากต้นอย่างเงี้ย ดู อุปสรรคใหญ่เลย ถ้าจะเพาะแอปเปิลก็ ต้องไม่มีหนู นี่มีหนูแถวบ้าน ก็ดู สภาพแวดล้อมรกๆอย่างเงี้ย ขณะนี้ยังมีรังนกเขาเลยเนี่ยเขาทำอยู่ตรงนี้ ก็ ให้ดูว่า อยู่บ้าน ลุงสมพรทำลองดูชำ ลองเพาะเมล็ดแอปเปิลดูมันก็ขึ้นนะ แต่ก็มีหนูช่วยกำจัดให้ คือเขากลัวเราเพาะขึ้น เออเดี๋ยวแต่ต่อเช้ามาเมื่อคืนนี้เอง เนี่ย ผลงานเขา จากห้าต้นก็เหลือสี่อีกแล้ว ตอนนั้นก็เหลืออยู่ต้นเดียว คิดดู เนี่ย ต้นเนี้ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ถ้าไม่มี หนูมากัดก็คงจะรอด นี่ก็ได้ แค่นี้ นี่ก็โดนกัด ปลูกอะไรคือเขากัดหมดเลยนี่ก็กัดเมื่อคืนนี้ อืม ดูปลูกอะไรไว้ อุปสรรคใหญ่เลย ปลูกต้นอะไรก็ไม่ค่อยจะเหลือ หนูแทะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ จากช่อง ลุงสมพร จะดู ให้ดูให้ดู บรรยากาศ มีไหลแล้ว อีกต้นหนึ่ง ใบ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ มีสามไหล อันนี้มีอยู่สอง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูช่องลุงสมพร สอนลูกก็ไปติดตามคลิปต่อไป เผื่อมีสาระมั่ง ก็ ดู ไม่มีสาระก็ <laughs> ดู ไปก่อน นี่ ไม่ใช่ เนี่ยตัด อวดอวดตอนนี้โชว์ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ เช้ามา เช้า วันที่สิบ กุมภา หกห้า ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ จากช่องลุงสมพร สอนลูก อืมกลัว